สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Week วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดของโลกจากประเทศรัสเซีย Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อรหัส NATO ว่า เฟลอน เครื่องบินรบยุคที่ ห้า ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางการทหารของรัสเซียที่มุ่งเน้นทั้งความเร็ว ความล่องหนและอานุภาพการรบในระดับสูงสุด Su ห้าสิบเจ็ด ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทสุคอยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ United Aircraft Corporation โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง Su ยี่สิบเจ็ด และ Su สามสิบห้า ในอนาคต เริ่มต้นกันที่รูปลักษณ์ภายนอก Su ห้าสิบเจ็ด มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันและโฉบเฉี่ยว เส้นสายของลำตัวถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนจากเรดาร์ โดยเฉพาะบริเวณหัวเครื่องที่มีลักษณะทรงสามเหลี่ยมแบบเรียวแหลม ช่องรับอากาศทั้งสองข้างเป็นแบบเฉียงที่ฝังกลืนไปกับลำตัว ทำให้สามารถลดการตรวจจับจากเรดาร์ในย่านคลื่นต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวเครื่องใช้วัสดุผสมระหว่างไทเทเนียม อลูมิเนียม อลลอย และคอมโพสิตเพื่อให้โครงสร้างมีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา Su ห้าสิบเจ็ด มีความยาวลำตัวประมาณ ยี่สิบ เมตร และกางปีกกว้างประมาณ สิบสี่ เมตร รูปร่างภายนอกออกแบบให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เผาไหม้เต็มพิกัด หรือที่เรียกว่าซูเปอร์ครูซจุดเด่นอีกอย่างของดีไซน์คือหางดิ่งคู่ที่มีลักษณะเอียงออก ซึ่งช่วยเพิ่มความเสถียรในการบิน พร้อมกับพัฒนาระบบควบคุมแบบ Thrust Vectoring ซึ่งสามารถปรับทิศทางแรงขับจากเครื่องยนต์ได้ ทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด มีความคล่องตัวในระดับสูงมากจนสามารถทำการบินผาดแผลงได้อย่างแม่นยำ ในเรื่องของขุมพลัง Su ห้าสิบเจ็ด ติดตั้งเครื่องยนต์แบบคู่ซึ่งในระยะต้นยังใช้เครื่องยนต์ Saturn เอ แอล สี่ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง รุ่นเดียวกับที่ใช้ใน Su สามสิบห้า แต่มีแผนจะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ อิเดลิเย สามสิบ ซึ่งจะให้แรงขับที่สูงกว่าเดิมพร้อมประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องให้แรงขับรวมประมาณ เจ็ดหมื่น ปอนด์ ส่งผลให้ Su ห้าสิบเจ็ด สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ แมค สอง หรือราวๆ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเร่งจากความเร็วต่ำไปสู่ความเร็วสูงได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ระยะปฏิบัติการของ Su ห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และเมื่อมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถขยายระยะการบินได้ไกลกว่านี้อีกมาก ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ระบบควบคุมการบินของ Su ห้าสิบเจ็ด เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Fly-by-Wire ผสานกับอัลกอริทึมปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถช่วยประเมินสถานการณ์และปรับการควบคุมการบินให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแบบอัตโนมัติ หนึ่งในจุดแข็งของ Su ห้าสิบเจ็ด คือความสามารถในการล่องหนแม้จะไม่ใช่เครื่องบิน stealth เต็มรูปแบบในระดับเดียวกับ เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า แต่ก็มีการออกแบบให้มี อาร์ ซี เอส หรือค่าการสะท้อนเรดาร์ที่ต่ำกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนอาวุธส่วนใหญ่จะถูกเก็บไว้ในช่องภายในลำตัวเพื่อลดการต้านอากาศและการตรวจจับทางเรดาร์ แต่ก็สามารถติดอาวุธภายนอกเพิ่มเติมได้หากจำเป็นในภารกิจโจมตีหนัก ด้านระบบตรวจจับและอิเล็กทรอนิกส์ Su-57 ใช้เรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ ซึ่งมีหลายตัวกระจายอยู่ทั่วลำตัว ไม่เพียงแค่ด้านหน้าเท่านั้นแต่ยังมีด้านข้างและใต้ท้องเครื่อง ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย และสามารถทำงานร่วมกับระบบ jammer เพื่อแทรกแซงเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย ระบบตรวจจับอินฟราเรดหรือ ไอ อาร์ เอส ที ก็มีให้ใช้งานทำให้สามารถตรวจจับอากาศยานที่ใช้ระบบลดการสะท้อนเรดาร์ได้ ภายในห้องนักบินของ Su-57 ถูกออกแบบมาอย่างล้ำสมัยเช่นกัน โดยเป็นห้องนักบินแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบมีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่หลายจอทั้งแบบมัลติฟังก์ชันและแบบสัมผัส จัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆได้โดยไม่ต้องละสายตาจากภารกิจที่อยู่ตรงหน้า นอกจากนี้ยังมีระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลการบินไว้บนกระจกหน้า รวมถึงระบบ Helmet Mount Display ที่ให้ข้อมูลและช่วยเล็งเป้าหมายผ่านสายตานักบินได้แบบเรียลไทม์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยขณะต่อสู้กลางอากาศอย่างมาก เบาะนักบินเป็นแบบ เค สามสิบหก ที่มีชื่อเสียงเรื่องประสิทธิภาพในการดีดตัวออกจากเครื่องแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่รุนแรง ด้านอาวุธ Su-57 มีความสามารถรอบด้านสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลอย่าง อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด และ อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ซึ่งมีพิสัยทำการไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และสามารถทำลายเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วได้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นอย่าง เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง เค เอช สามสิบเอ็ด และระเบิดนำวิถีต่างๆ เช่น เค เอ บี สองร้อยห้าสิบ หรือ เค เอ บี ห้าร้อย เพื่อใช้ในภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ที่น่าสนใจคือรัสเซียยังมีแผนพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีความเร็วเหนือเสียงสำหรับ Su-57 โดยเฉพาะเช่น เค เอช สี่สิบเจ็ด เอ็ม สอง คินเจ้า ซึ่งหากสามารถใช้งานได้จริงจะเพิ่มขีดความสามารถให้ Su-57 กลายเป็นแพลตฟอร์มการรบที่ทรงพลังและยากต่อการสกัดกั้นอย่างแท้จริง ในเรื่องของต้นทุนและราคานั้น Su-57 มีราคาต่อเครื่องประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ในรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านดอลลาร์หากรวมระบบอาวุธและอุปกรณ์ครบชุด ถือว่ามีราคาต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า รุ่นอื่นอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เอฟ ยี่สิบสอง อย่างชัดเจนจุดประสงค์ของรัสเซียคือการสร้างเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ที่สามารถใช้งานได้ในจำนวนมากและส่งออกได้ในราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า ในตอนนี้ Su-57 อยู่ระหว่างการผลิตและเข้าประจำการในกองทัพอากาศรัสเซีย โดยมีแผนจะส่งมอบมากกว่า เจ็ดสิบ ลำภายในปี สองพันยี่สิบแปด รวมถึงมีความพยายามในการส่งออกไปยังพันธมิตร เช่นอินเดียเวียดนามและประเทศในตะวันออกกลางแม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จมากนักในด้านการตลาด แต่ Su-57 ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรัสเซียในการพัฒนาเทคโนโลยีการบินที่ไม่แพ้ใคร สรุปแล้ว Sukhoi Su-57 คือเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ที่มีความสามารถรอบด้านตั้งแต่ความเร็วการล่องหนความคล่องตัวระบบตรวจจับอัจฉริยะไปจนถึงอาวุธที่หลากหลาย แม้อาจจะยังไม่ได้รับการใช้งานอย่างแพร่หลายเท่ากับคู่แข่งจากฝั่งตะวันตก แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในสนามรบยุคใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Week เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ